อีสานเฮาบ่เคยลืมต่อเติมและเพิ่มเติมบ่เคยลืมจำใจใจ ท่านผู้และผู้ฟังมาแต่เมืองอยู่อย่าละตาใจ อีกคำอีการผ่านไปบ่เหือดหายจากคนอีสานบ่เหือดหายจากคนอีสาน อยู่เรือโทยมันตาต่างอุบลละเมืองเชียงใหญ่ ยโสงานบุญบั้งไฟ อีกมากมายละทางเมืองขอนแก่น เมืองเลยเมืองชัยภูมิเมืองสกลแห่ปลายหาด น้ำลายเต้าเป็นตะบึงไหลหยดไปน้ำหาดพนม พอแล้วแค่ร้อยเอ็ด พอแล้วแค่ร้อยเอ็ด คุณเฝ้าเห็นน้ำตามาชม ได้กินละข้าวปุ้นขนม ได้กินละข้าวต้มขนม ม่วนกับแคนแขกน้องตาอ่อนซ้อนเด้ อีสาน โอ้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  มาเด้อเฮามามวนฟ้อนกันเฮาม่วนกันดีสืบสานประเพณีของดีเฮาพื้นบ้านทั้งลูกและคนน้อยทั่วไปทั่วอีสาน มีโลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่เมืองม่วนเมืองอีสาน มีแต่เมืองม่วน
เยี่ยมมากเยี่ยมมากสวยงามมากเลย หิวน้ำไหมน้ำอยู่ในถัง น้ำอยู่ในถังนะครับแช่ไว้เย็นๆแล้ว วันนี้พอแค่นี้ใช่ไหมวันนี้ พอแค่นี้ใช่ไหม นึกว่าจะซ้อมกันถึงเที่ยงคืน ขอบคุณนะครับขอบคุณนางรำทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการซ้อมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ไม่เกินนะครับไม่เกิน 2:30 น.นะครับเราจะมาพร้อมกันที่หน้าศาลาการประเรียนนะครับ ถ้าท่านมาก่อนนะครับก็สามารถมาทานอาหารได้ นะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเราจะจัดโต๊ะไว้ให้กับผู้ที่มาชมตรงหน้าศาลาของเรา ไหวไหม หมอนี่ <laughs> คนนำไม่ไหวแล้ว <laughs> หรือจะพักดื่มน้ำก่อน แล้ว แต่ว่าดูแล้วพร้อมเพรียงทุกคนแล้วครับสวยงามเลยวันนี้สวยงามมาก สรุปว่าพอหรือยัง ฮะ พอยัง พอยัง พี่น้องไหวไหมไหวไหมซ้อมอีกไหม ซ้อมอีกยกมือหน่อย เอาหาเสียงส่วนมากเนี่ย ฮะ เอาอีกสักรอบไหม เอาอีกสักรอบเนาะ ขออีกรอบขออีกรอบ